รถออกไป ดึงรถดึงรถออกไป ดึงรถออกให้ดึงรถออกมาช่วยหลังหน่อย ข้างหลังมาข้างหลังหน่อยข้างหน้าสอง
นี่มาเลย
ไป ข้างหน้าสูงหน่อย
และขอกราบอาราธนาพระคุณเจ้า เป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุลหนึ่งรูป กราบอาราธนาพระคุณเจ้า พิจารณาผ้าบังสุกุลหนึ่งรูปครับขอกราบอาราธนา กราบอาราธนาพระคุณเจ้าพิจารณาผ้าบังสุกุลหนึ่งรูปครับขอกราบอาราธนาครับ ผ้าบังสุกุลครับขอกราบเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ กราบอาราธนาพระคุณเจ้าหนึ่งรูปเป็นองค์พิจารณาผ้าบังสกุล ขอกราบอาราธนาครับ กราบอาราธนา พระคุณเจ้าพิจารณาผ้าบังสกุลหนึ่งรูปครับ ประวัติ ของผู้วายชน ให้ท่านได้ทราบนะครับพอสังเกตนะครับ คุณพ่อบุญส่ง สีทา เกิดที่จังหวัดสุพรรณบุรี ได้สมรสกับคุณแม่สิริโสภา สีทา มีบุตรด้วยกันสองคน ซึ่งคุณแม่ได้เสียชีวิตแล้วเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด บุตร คนที่หนึ่งชื่อนางสศิธร เกตกันได้สมรสแล้วมีบุตรหนึ่งคน ประกอบอาชีพพนักงานบริษัทเอกชน บุตรคนที่สอง ชื่อ นางบุญสิริ ทวีภูลได้สมรสแล้วมีบุตรหนึ่งคน ประกอบอาชีพลูกจ้าง กรมทางหลวง คุณพ่อบุญส่ง ตอนสมัยยังมีชีวิตอยู่ประกอบอาชีพค้าขายเป็นคนขยัน รักลูกรักครอบครัว เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด หลังจากคุณแม่ได้เสียชีวิตแล้ว ได้มาอาศัย อยู่กับ ธิดานะครับขออภัยถ้าอ่านผิดนะครับจนกระทั่ง ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เริ่มมีอาการผิดปกติ ได้ตรวจพบ เป็นมะเร็ง จึงเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ เฉลิมพระเกียรติรังสิต เมื่อ วินิจฉัย และรักษาอย่างต่อเนื่องคุณพ่อบุญส่ง ได้ต่อสู้กับโรคร้ายด้วยความไม่ย่อท้อ และไม่เคยท้อถอย พยายามรักษาตัวอยู่เรื่อยมาต่อมาเมื่อกลางเดือนกันยายนพ.ศ. สองพัน ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด อาการมะเร็งของคุณพ่อบุญส่งได้ลุกลาม จนอดทนไม่ไหวแต่ก็ทนต่อสู้กับโรคร้ายอยู่เรื่อยมาจนกระทั่ง ท่านมีอาการเป็นลม และไม่สามารถลุกไหวก็ยังพยายามทำตัวให้แข็งแรง เพื่อให้ลูกหลาน ไม่เป็นห่วง แต่อาการทรุดหนักอย่างรวดเร็วและ เสียเลือดมาก จนต้องนำส่งโรงพยาบาลและนอนพักรักษาตัว ที่โรงพยาบาลเป็นเวลา ยี่สิบ วัน ท่านได้หมดลมหายใจอย่างสงบเมื่อวันที่สองตุลาสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดเมื่อเวลา สามนาฬิกาเก้านาที ก็ขออำนาจคุณงามความดีคุณพระศรีรัตนตรัยอำนาจคุณงามความดีเมื่อครั้งที่คุณพ่อบุญส่ง สีทายังมีชีวิตอยู่นั้น พร้อมด้วยบุญกุศลที่ลูกหลานได้อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้ จงส่งผลดวงวิญญาณคุณพ่อบุญส่ง สู่สวงสวรรค์ในชั้นสัมปรายภพด้วยเถิดลำดับสุดท้าย ขอกราบเรียนเชิญ นายสมรเกตสัน เกตกันนะครับขึ้นทอดผ้ามหาบังสกุล และเป็นประธานฝ่ายฆราวาสจุดไฟประชุมเพลิงครับขอกราบเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ กราบอาราธนาพระคุณเจ้า หนึ่งรูปเป็นองค์พิจารณาผ้าบังสกุลครับขอกราบอาราธนาที่ประชุมเพลิงศพของคุณพ่อบุญส่ง สีทา ในวันนี้นะครับ กับผมในนามตัวแทน ของบุตรธิดาและลูกหลานญาติพี่น้อง
ลูกเงินนึกเงินน้ำมันไปนอนโรงพยาบาลเอง
ครับเปิดให้ดูเป็นครั้งสุดท้ายนะครับว่าชีวิตคนเรานะครับเมื่อตายไปแล้วจะอยู่ในสภาพไม่เหมือนกันนะครับ ใครอยากให้เงินซื้อที่นะครับใส่ไปในพานนะครับใครเผาจริงรอสักครู่นะครับ
กระเป๋า ไหนกระเป๋าลูกไหน ได้ได้ได้ ให้ซื้อที่แล้วบอกให้ซื้อหวย แล้วเราจะมีที่อยู่เยอะๆอ่ะ
ครับกับผมขอกราบอนุญาตต่อหน้าดวงวิญญาณต่อหน้าพ่อแม่พี่น้องลูกหลานทุกท่านนะครับเงินทุกบาททุกสตางค์สิ่งของบางอย่างที่กับผมเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับไม่สามารถนำเอาไปเผาไฟได้นะครับมันผิดกฎหมายนะครับเงินทุกบาททุกสตางค์สิ่งของบางอย่างนี้ผมจะเอาไปทำบุญตามเจตนารมณ์ของผู้ที่มอบให้มานะครับตอนนี้ขออนุญาตให้เจ้าหน้าที่เก็บออกก่อนนะครับ คุณพ่อบุญส่งสีทาต่อไปนี้ไม่ต้องห่วงบิดาไม่ต้องห่วงมารดา ไม่ต้องห่วงภรรยาไม่ต้องห่วงพี่ไม่ต้องห่วงน้องไม่ต้องห่วงลูกไม่ต้องห่วงหลานไม่ต้องห่วงทรัพย์สมบัติแล้วนะครับผมจะตัดห่วงให้นะครับ ครับชีวิตคนเรานะครับเมื่อสิ้นลมลมตายจากไปแล้วนะครับตึกรามบ้านช่องว่าใหญ่โตก็ไม่สามารถอาจอยู่ได้นะครับจะต้องมาอยู่ที่คับแคบกว้างศอกยาวาอยู่ทุกคนเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับสามห่วงที่สัปเหร่อได้มัดเพื่ออะไรเพื่อเป็นอุทาหรณ์สอนให้รู้ว่านะครับห่วงที่หนึ่งห่วงคอห่วงลูกห่วงหลานนะครับห่วงที่สองห่วงข้อมือห่วงสามีภรรยาห่วงที่สาม ห่วงข้อเท้านะครับห่วงทรัพย์สมบัติปัจจุบันนี้ไม่ได้มัดนะครับทั้งสามห่วงนี้เมื่อเรายังมีชีวิตอยู่นะครับต้องเป็นห่วงทั้งสามห่วงคนสามห่วงนี้ด้วยกันทุกคนนะครับ <coughs> สามรอบที่มาเวียนเวียนเพื่ออะไรครับคนเราเมื่อตายไปแล้วจะต้องมารวมนัดที่นี่ที่เดียวกันทุกคนนะครับ ลูกมะพร้าวที่มาทุบด้านหน้าศพเพื่ออะไรเพื่อเป็นอุทาหรณ์สอนให้รู้ว่า คนโบราณเชื่อกันว่าเมื่อคนเราตายไปแล้วนะครับดวงวิญญาณจะต้องล่องลอยออกทางด้านศีรษะถ้าไม่ทุบศีรษะแตกแล้วนะครับดวงวิญญาณจะล่องลอยออกทางด้านศีรษะไม่ได้นะครับการที่มาทุบศีรษะคนที่ตายไปแล้วนั้นมันเป็นภาพที่ไม่น่าดูนะครับคนโบราณจึงหาคนคนอุบายนะครับหาสิ่งของคล้ายลักษณะศีรษะมนุษย์มาทุบให้แตกแทนนะครับ